ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเป็น art ที่จี๊ดที่สุดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่ามึงอย่าบอกว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนิดนึงนะ เอ้ย เอ็นสุเคโอสุเอ เซนซาซึเซ สามสองสามสี่สี่สี่ มาลุยกันต่อนะครับผมบล็อกที่ห้าครับผมป่ะ let's go โหไวเหมือนกันนะเนี่ยห้าบล็อกแล้วกา สองพัน ต่อไปครับ กา สองพัน หน้าเดิมๆไปครับ ไปแบบรวดเร็ว ติดจอรวดเฮ้บ ไล่ห้าครับผมเดี๋ยวนี้แบบพวกไล่สูงๆแล้วกาดหนาๆนี่ก็มีเยอะแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเกินหกไปมันจะเริ่มไม่ค่อยมีกาดแล้ว สีฟ้าอีเวนต์แน่นอน เกตโกโมเรียว้าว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  พี เอ อันนี้เป็นหัวแล้วถ้าขอบแบบนี้คือหัวแน่นอนนะครับผมแต่หัวอะไรนี่หรอหัวสีอะไรผมขอดูก่อนได้ปะถ้ารู้สีก็คือรู้ตัวเลยอ่ะขอขอบอีกนิดเดียวนิดเดียว ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเป็น art ที่จี๊ดที่สุดแล้วอ่ะอารมณ์แบบกำลังแบบโจรกรรมตู้เซฟอ่ะเหงื่อท่วมตัวแล้วแบบทำหน้าเงี้ย ผมเปิดให้ดูเลย เออ อะไรอ่ะเนี่ยคือ art อะไรกูงงเนี่ยคือยังไงอะงงเหรอไปทางไหนก็ไปไม่ได้เหรอติดอยู่ในวานุเหรอคืออะไรวะ แม่งออกแล้วครับพี่ <laughs> กูอยากจะล่องทำใจว่ะเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราเอาดวงไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอเค เอาต่อเนื่องเดมอน เดมอนโจสบรูค ต่อไป โคบี เอ้ยแชง ตามด้วย สองพัน ตามด้วย แวบ สองพันกา สองพัน โคตรเยอะเอางี้ดีกว่ากา สองพัน เยอะมากตีนี่ต้องคำนวณ damage ดีๆนะหลังจากนี้ว้าวอูซันอีกหรือเปล่าโอ้เอสอีกแน่เลยว่ะไม่ใช่ละโอ้ยดวดขาวครับผม เฮ้ยแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยเปิดนะถ้ามี พี เอ ออกแล้วก็ยังมีโอกาสได้ พี เอ อยู่เฮ้ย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 อีเวนต์ ต่อไปครับ ไล่ซีมิสเตอร์ที ต่อไปครับ ว้าวอาคาอิดู ไอ้ยามันแปลกๆแล้วอาคาอิดูมันมาหาผมเยอะจังแล ฮึบสโมก พี เอ แอบอยู่แล้วอุ๊ยใช่ละใช่แน่นอนแต่คือมันเห็นแค่นี้เลย พี เอ แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่มันเป็นหัวอีกเหรอหัวอีกตัวเนี่ยไม่ใช่วิไล่สามไม่ใช่แล้วไล่สามใครบ้างวะสีเขียว สีเขียวไล่สามนิดนึงนะ เอ้ยนามิฟิล์ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตใส่ซองเลยได้ไหมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม นามิฟิล์มครับดูกันแบบเต็มเต็มตา ขอบคุณครับนามิฟิล์ม พี เอ อย่างน้อยก็มีหนึ่งใบให้ได้เสียวไส้นี่ลูฟี่ตามมาติดติดลูฟี่ตามมาติดติดเจ็ดเค พี เอ สองใบบล็อกนี้มาสีเขียวทั้งคู่ผมว่าเลยคอสสามคุ้นคุ้น โอ้อีเวนต์ครับไล่สองตามด้วย เฮ้ย เกินไปเอส เอสเรามาสามใบแล้วนะแต่ว่าโกดยังไม่มานะผมรอโกดอยู่นะเนี่ย นี่ครับผมโกดยังไม่ออกเลยว่ะโอเคลุยกันต่อสำหรับบล็อกที่เจ็ดบล็อกที่เจ็ดครับเปิดมาด้วยรอและคนเฝ้าคุกต่อไปเป็น โอ้ โอ้ เชียบ พี เอ เอส แน่เลยมันไม่เหมือนอาคาอินุอะรอบนี้เอ้ยมาแล้วหนึ่งใบ พี เอ เอส ครับผมโอเค พี เอ เอส ครับผมโอ้โหอันนี้น่าจะอยู่ที่ แปดพัน นะนามิเมื่อกี้ก็น่าจะ แปดพัน เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าเอาละสองอันนี้คือเอาละเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองก่อนดีกว่าออกไปแล้ว พี เอ งั้นเราไปแบบไวแบบไวๆเลยแล้วกันไวจีเมื่อกี้ไวแล้วรอบนี้คือไวจีนะนี่คือ step แบบไวจีจีเฮ้ยเริ่มกระชุ่มกระชวยวะเออซองหลังๆเริ่มกระชุ่มกระชวยวะซองแรกไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ซองหลังๆเริ่มกระชุ่มกระชวยวะโอเคอีเวนต์ ซองหลังเริ่มกระชุ่มกระชวย มิสเตอร์บาร์กี้ โอ้แชง ไหลต่อกันไปเลย พอ พี เอ ออกเราก็ไปไวเลยนะบรูคแต่อย่าลืมนะเรายังมี leader พี เอ ได้อีก แต่จากประสบการณ์ผมแล้วนะผมคิดว่านะยากผมไม่รู้ว่ามันจะหนึ่งหนึ่งคาร์ตันมันจะมีว้า อาคาอินุอีกแล้ว อาคาอินุนี่มันตามติดชีวิตผมเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปครับไล่เจ็ดลูฟี่ยาวไปเลยแบบรวดเร็วทันใจไล่สองอีเวนต์ ไล่สี่มิเตอร์ทรีครับผม ไปกันต่อ ไล่สามสโมกไปกันต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย โวโวโวหนวดขาวครับ สงครามมารินฟอร์ดเฮ้ย ไม่ใช่ กาดสองพันจากสีม่วง เฮ้ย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  อีเวนต์ครับเฮ้ยทุกทีตกใจทุกทีไม่มีอะไร จะขับรถก็เฮ้ยอยู่นะเมาโก้ เฮ้ยสี่พัน โอเคมาลุยกันต่อ เฮ้อฟันโอเด้ง ดานดีเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อีวาน อีวานสดอฟสกี้ อีเวนต์ครับผมต่อไป ต่อไปครับซองสุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะ โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบล็อกที่เจ็ดเมื่ออันนี้บล็อกที่เจ็ดเอาใหม่ไป let's go โอเคอีเวนต์นะครับผม นี่ไล่สามสีแดง โอ้กาบ สองพัน ครับต่อไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเซนงูคุ เฮ้ย <laughs> เอ้ย เฮ้ยยังไงไม่รู้แต่รู้ว่ายังไงไม่รู้ นามิว่ะจะเป็นนามิธรรมดาแน่เลย โอ้โห พอเห็นไล่สามไงนึกว่านามิฟิล์มมาอีกสักใบ เฮ้ย ไปกันต่อ เฮ้ยแล้วก็ด้ง เฮ้ย ด้งนี้หนึ่งบล็อกเนี่ยจะมีหนึ่งใบนะอุ้ย จบแล้วอันนี้คือไอตัวแสงอะคิซารุ พี เอ อีกแล้วสองใบ โอ้ my god bro จบแล้วทำไมเราออกแต่คิซารุอ่ะ อึ๊บ มาสโก อึ๊บ อีเวนต์ฟันไคโดครอสหนึ่งอึ๊บ ว้าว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 โอเด้ง ไปกันต่อ อีเวนต์ และ ฮึบ ฮึบ โอเค จางว่ะเฮ้ย โอ้เฝ้าคุก <laughs> เศร้า ฮึบสโมก กาสองพันขอสาม เฮ้ย กราฟแน่เลยว่ะ กราฟแน่ๆเลยทรงแบบนี้ดูขอบครับ <laughs> ไอ้เหี้ย เป็น พี เอ อีกหนึ่งใบนะครับผม โอ้เป็นใบที่ หลุดขำไม่ได้ก็ได้นะรู้สึกจะขาดใจตายไป โอ้ดูภาพมันดิแม่งหนวดขาวแต่กูเล่นแม่งเลยแจกไปนี่แม่งเลยนะ โอ้โห ช้ำว่ะจบละเยผมออกครบแล้วนี่น่าจะมีแค่สองอะผมว่าไม่น่าจะมีมากกว่านี้ อ่ะรูฟี่ครับผม ตามมาติดติดด้วยอีเวนต์ไล่สองสีม่วงสุดท้ายครับของบล็อกนี้ มิสเตอร์ทีมาดู top กันนิดหนึ่ง โอ้ มาต่อกันที่บล็อกที่แปดครับผมเหมือนเดิมไปกันอย่างรวดเร็วสไตล์เดิมเลยนะและนั่นก็คืออีเวนต์ครับผมแวบ ชึบ ชึบกันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยฮึบ ว้าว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  อีวานสดอฟสกี้ โอเคดู ชึบ ไปกันต่อไหลๆครับผมว้าวไอ้ได้ลาวนี่ โอเค ลูฟี่คอสเจ็ดครับ ต่อไป ฮึบอีเวนต์ครับผมเยอะเหมือนกัน <laughs> เอาจริงผมเปิดผมเองยังเหนื่อยเลยเนี่ย โคบี้ขาวดำ เฮ้ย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 กากาอินุที่กูจำได้แล้วกูเห็นแค่ขอบมือเนี่ยกูรู้เลยใคร ฉันจะบดขยี้นายให้เหมือนโดนัท ฮึบ ยังไม่ออกครับยังไม่ต้องตื่นเต้นบรูค ต่อไป อีเวนต์ครับต่อไป เฮ้ยมีหกว่ะเพิ่งเห็นไล่หกโคตรเท่วันนี้ลาโง่โง่ อีเวนต์ ปึ๊บ diamond ว้าวว้าวว้าว ให้มันหินแบบนั้นแหละให้มันแบบบิ้วให้มันตกใจเฮ้ย มาแล้วเกล็ดน้ำแข็งมาแล้วแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่ามึงอย่าบอกว่าอุ้ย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 อูตา อูตาแน่นอนอูตาแน่นอนไป อูตาพีเอครับผม มาสักหนึ่งใบก็ยังดีเราถือว่าเราเก็บสายผู้หญิงโอเคครับผมอูตะพีเอนะครับผมราคาอยู่ในหน้าเว็บตอนนี้นี่แคปไปเลยแฮะเดือดไหม โคตรเดือด สองหมื่น กว่าเลยโอโอ้ my god เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปวิดีโอแล้วกันแต่ พี เอ น่าจะออกแล้วตอนนี้เรามาลุ้น หัว พี เอ กันเท่านั้นนะครับผมโอเคถ้าหัว พี เอ ออกด้วยก็แจ่มว้าวสลาวก๊อกเลย โอ้อุ้ยลูฟี่นี่ผมยังไม่เคยได้เลยไม่ได้ใบเดียวเออใบแรกเลยอ่ะรับเลยครับสามใบ deck ฟ้า deck main กูลูฟี่ออกตัวเดียวออกในลูฟี่ฟิล์ม <laughs> นี่ดู art ดิ แม่งใช้ไม่ลงว่ะ art มันนี่แบบใครใช้ไปก็แบบทรมานจิตใจอ่ะเรียกมาทุกทีก็แบบหงอยเรียกมาเองหงอยเองอ่ะ ชึบมิสเตอร์ทรี ต่อไป Smoke โอเค ไปกันต่อ สองสุดท้ายครับผมแต่ผมว่า leader ออกยากไม่น่ามีคนคุมคุก แพ็คนี้ก็ถือว่าตึงครับตึงตึงเหมือนกันนะใครกด skip ไปก็น่าจะเสียใจ บอกเลยว่าตึง ตึงตึง อ่ะดู top กันนิดนึง ว้าวโบอาตูม มาลุยกันต่อครับสำหรับบล็อกที่เก้าไปกันเลย โอเคเนาะผมอาจจะไม่พูดชื่อแล้วนะครับเพราะว่าหลากหลายตัวละครเราก็เปิดได้กันมา ซ้ำเยอะแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเป็นกำลังเป็นกังวลว่าลูฟี่ฟ้าของผมเนี่ยยังไม่มีเลยนะ เพิ่งมาแค่ใบเดียวเองอะลูฟี่ปกมันเนี่ย ต่อไปครับ ชีฟ let's go next bro เฮ้ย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 โอเด้งนะครับผม โอเด้งนี่น่าจะได้ใกล้ได้สี่กอล์ฟแล้วมีฮอก ไหลต่อ โวโว หนวดขาวครับ กราฟไป อีเวนต์ ตามมาติดติด ไปกันต่อ เอ๊บ ล่ายาวกันไปเลยละกัน โกดมันต้องมาสิว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว เฮ้ยโอ้คนคุมคุกอีกแล้วแต่อย่าบอกว่าเปลี่ยน art นะโอเค art เดิม ตัวนี้เก่งมากอยู่เหมือนกันนะฆ่าตายลบด้งมั้งเรียกได้ว่าตัวยั่วตีนชั้นดี เฮ้ย อุ้ยซองนี้มันสั่นตอนผมยกมาเว้ย เฮ้ย โอ้โหเหมือนจะเป็น เอส พี เอ อีกหนึ่งใบครับมันไม่มาเป็นโกดไปเลยแล้ว โอ้พี่เอผมแตกอีกแล้วผมบอกเลยว่ามันสั่นตอนผมหยิบขึ้นมาผมไม่ใช่แบบเล่นของหรือเล่นอะไรนะแต่ผมรับรู้ได้เว้ยเออผมไม่รู้อะแต่ว่ารับรู้ได้ด้วยตัวเองอะอืม ต่อไปครับ อีเวนต์ เมื่อกี้พอหยิบมามันสั่นปุ๊บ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 เหมือนมันอยากจะออกมา อีเวนต์ครับ และ มาฟุโก ต่อด้วย ยามาโตะ โอ้โหโอ้โหมันอยากจะออกมาแต่จะขาดดูซิว่ามันคือตัวอะไรกูให้แม่งแซงคิวไปเลย และ ไฮโด <laughs> มาผิดแพ็คแล้วน้องโดน nerf แล้วไม่ใช่โอ เอ๊ะมึงมาทั้งทีมึงก็มาแบบ โกดไปเลยเอาไอ้คลิปนี้มันจบที่แบบ เน้นๆน่ะแชร์ไปทั่วประเทศ ออกมาทั้งทีมไม่ออกมาเป็นแบบโกดไปเลยแล้ว เฮ้ยพีเอออกมาไม่ถนัดหวั่นไหวดิ ปึ๊บ สโมก และ โอเค การ์ดสองพันหมดแล้ว แพ็คนี้นะครับมาดูซูมกันบ้าง อู้โบอา แจมแมวเอาละครับผมบล็อกที่สิบนะครับมาลุยกันต่อ ชวบ ใบแรกเลยหรือเปล่ายังไม่มา ผมเป็นกังวลมากกับลูฟี่ของผมมันไม่ออกมาเลยโอ้ยโอเด้ง โอเด้งนี่ออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยออกลูฟี่บ้างไหมฮัลโหลออกลูฟี่บ้างเปล่าพี่ชาย เมาโก ลูฟี่ของเราเงียบเลย บากี้ และ โว้โว้อีเวนต์ครับ ตามมาด้วย คอร์สหนึ่งอีเวนต์ ว้าวฮาคาอินุ โอเคครับ คอร์สสองอีเวนต์ เฮ้ย เอสอีกแล้วเหรอ เอสอีกแล้วแต่ว่าเป็นเอสธรรมดาครับ อุ้ยเอสมันออกเยอะอยู่นะโกดสักทีเถอะไอ้มันจบจบไป ขอกระโดดสักหนึ่งครั้งให้ชื่นใจหน่อยดิ ขอโกดสักทีเถอะ เออ อึ๊บ อึ๊บ ไหลต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้อีเวนต์ครับผมเฮ้ยแต่ลูฟี่ก็ออกน้อยมากลูฟี่ฟ้าหายากอยู่นะผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบนี้มีกลิ่น กลิ่นขี้ เฮ้ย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 กลิ่น กลิ่นแป้ง เฮ้บ โคบีใกล้แล้ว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  ผมได้กลิ่นไฟว่ะผมได้กลิ่นเอสว่ะ ลูฟี่ไม่ใช่ลูฟี่ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันหมายความว่าลูฟี่สีฟ้านะครับ ไม่ออกเลย โอ้ อูตะแต่เป็นเสกธรรมดา พี่เอกวดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อือหือนี่เป็นอูตะเสกธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นเสก พี เอ จะเห็น art นู้นเลยคนวาด Promised Neverland นะครับผมอีก art หนึ่งเมื่อกี้ที่เราได้กูไม่รู้ว่ามั่วกันหรือเปล่าละอะ โอ้ my god แต่ก็สวยอยู่นะ ออห้าครับผมแต่ตอนนี้คือ เราจดจ่อไปที่ S Ghost แล้วไง มันมาถึงจุดนั้นแล้วอะดิและโบอาไป ไม่ใช่โบอาเหลือแค่สองบล็อกเท่านั้นทุกคนอ่ะมาก่อนจะไปบล็อกสุดท้ายนะครับอันนี้บล็อกที่สิบเอ็ดนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลย นะเอ๊บโอ้ด้งเอ้ยแล้วเมื่อกี้ด้งไปไหนไม่รู้นะอันนั้นอะดูไม่ทันเหมือนกันนี่ครับผม เมื่อกี้หาด้งไม่เจอนะ โอ้ โอ้ อีวานสดอฟกี้ เอ๊บต่อไป โอ้โหโอ้โหมันอยากจะออกมาเหรอไหนขอดูหน้ามันหน่อยสิมึงอยากจะออกมาเป็นตัวอะไรโอ้โหลุงออกมาทำไม และ ต่อไปครับ อีเวนต์เนี่ย โอ้ โอ้ ใครอะ เดาไม่ออกเลยคอสสี่จริงๆมันต้องเป็นในตัวแสงอย่างเดียวอะ แต่รอบนี้ โอเคเป็นน้ำปกติ ก็ว่าอยู่นึกว่าพีเอมันออกถ้าพีเอมันรีบออกอะผมเศร้าเลยนะ เอาโค้ดบ้างเออ number one บ้างเด้อขอโค้ดบ้างเด้อ กับสองพันครับ ต่อไป โอเค ต่อเนื่อง ฮึบไปกันต่อ ฮึบ ยังไม่มาใจหนึ่งก็ชื้นนะเพราะมันยังไม่ออก เฮ้ย อีเวนต์ครับอีกใจหนึ่งก็เจ็บบลูก ตามมาติดติดด้วยโอ้อาคาอินุครับอันนี้ผมจำได้เลยเห็นแค่ขอบปก โอ้อันนี้สโมกเหรอหัวสโมกครับผม เท่ดีบล็อกที่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วใจก็เต้น อีเวนต์ครับบล็อกที่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วน้องฮัลโหล เอาหน่อย เฮ้ย โอเคกูเล่นสีดำเพราะว่ากูมี พี เอ คิซารุถึงสี่ใบกูเล่นสีดำไปเลย ไอสัตว์ใครตีเข้าไว้ตบจบละแพ็คนี้แม่งหมดละไม่เหลือละจบจบจบสิ้น จบสิ้น เอ๊บ สุดท้ายครับ ตาแดม แม่งหมดแล้วแน่เลยอ่ะ อุ๊ยใบนี้ยังไม่มี เอาละบล็อกสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ถ้า เอียมิเตอร์ทรีบล็อกท้ายเร็วนะครับ ถ้าจะออกก็ต้องรีบออกนะสโมกตอนแรกก็ตื่นเต้นตอนนี้ใจแม่งหวิวว่ะ ใจแม่งหวิวว่ะตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้นามิ ต่อไปครับ อีเวนต์ต่อไปครับ บาคี เฮ้ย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 ยัง อึ๊บ เมาโก้ ฮึบ เปิดมาด้วยอูโซฟฟิล์มโอ้ ไม่นะ ใช่นายหรือเปล่าโอเครอด กลัวกลัวมันจะออก พี เอ อีเวนต์ครับกลัวกลัวกล่องสุดท้ายแล้วทุกคนตื่นเต้นจะมัด อุ้ยเอสอีกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ใช่เฮ้ยลูฟี่ฟ้าก็ไม่ออกเลยนะเนี่ยมีกลิ่นแปลกๆไปหมดเลยตอนเนี้ย อ่าอีเวนต์ไล่สองครับ ลูฟี่ฟ้าก็ยังไม่ออก อุ้ยอูตาย อีกแล้วหมดแล้ว เออ เสกอูตาออกอีกแล้วตอนนี้ก็อด พี เอ ดีครับพี่น้องโคตรอดแล้ว บรูคครับผมรอบนี้เรามาแบบแนวผู้หญิงจ๋าๆเลยนะ เราได้แต่แบบสาวๆทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่า ฮึบ บล็อกหนึ่งตัวขังหนึ่งตัว ต่อไป ไดมอนด์ สามซองสุดท้ายครับผม โอเคสองซองสุดท้าย ครับแต่ผมว่าหมดแล้วล่ะน่าจะหมดแล้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมเรียบร้อยเรามาดูซูมกันดีกว่าว่ามีอะไรเออ ซูมให้บัวแค่สองใบเอง เศร้าอ่ะ เอาละครับมาถึงท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยที่ต้องทำเป็นสองคลิปวิดีโอนะครับต้องบอกว่าแม่งเปิดจริงแม่งโคตรยาวเลยแม่งทำมันไปได้ยังไงวะให้มันจบได้ไวขนาดนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเลยดีกว่าเริ่มจากใบแรกเลยอุตะ พี เอ ครับผมใบนี้ คือต้องบอกว่า art เนี่ยดูจากภาพเนี่ยสวยมากนะครับสวยจริงเออแบบสวยจริงๆนะครับตัวนี้เนี่ยในกลุ่มนะครับเว็บนอกเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแต่ว่าในกลุ่มบ้านเราที่พูดคุยกันตอนนี้นะครับขายกันอยู่ณวันที่สี่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอยู่ราวๆนี้ซึ่งใบนี้ใบเดียวก็เถื่อนมากๆแล้วนะครับดวงดีมากที่ได้มาโอเคต่อไปอุตะใบเล็กครับสองใบ เนาะสองใบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ใบละ สองพัน อันนี้ผมตีไว้ใบละ สองพัน สองพัน คูซันนะครับคูซัน คุซันนะครับตัวนี้ก็ใบละ สองพัน เช่นกันนะครับต่อมาอาคาอินุนะครับอันนี้ไม่ได้ดูในกลุ่มนอกนะกลุ่มในตอนนี้นะครับผมเห็นรับกันอยู่ สามพัน ขายกันอยู่ดิพูดผิดขายกันอยู่ สามพัน เท่มากน่าจะเอามาใช้เล่นแล้วก็นามิครับผมต้องบอกเลยว่าในบล็อกนี้นะครับมีสอง art นี้ที่เป็นผู้หญิงแล้วแพงสุดๆนะครับราคาแบบเอาเรื่องสัสๆนะครับผมได้มาอย่างละหนึ่งเนาะนามิครับอยู่ที่ราวๆ เจ็ดพัน ในกลุ่มครับแต่ถ้าเว็บนอกก็เป็นเกือบหมื่นแต่ในนี้อยู่ เจ็ดพัน โอเคต่อมาเอสครับผมมาแบบ พี เอ แต่มาไม่สุดนะครับเสียดายมากๆถ้าเอาสุดนี้ก็คือต้องเป็นโกดนะแต่ตอนนี้นะครับเว็บนอกอยู่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับข้างในรับกันอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับเราได้มาสองใบ สองใบนะครับและ leader นะครับอ้างอิงจากบล็อกที่แล้วนะครับพวก leader หน้าเต็มแบบนี้ <laughs> หนวดขาวผมอยากได้ที่สุดเลยตัวนี้ผมประชดนะหนวดขาวผมตีไว้ สามพัน ก่อนนะครับผมคิเรมอนนะครับตีไว้อีก สามพัน เหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะครับผมอันนี้เทียบจากบล็อกที่แล้วนะ สามพัน ถ้าเหมือนรอเหมือนอะไรตัวตัวเท่ๆตัวนิยมเนี่ยก็จะปรับราคาขึ้นเป็น สี่พัน ห้าพัน ก็แล้วแต่แล้วแต่ของมีมากมีน้อยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย สามพัน น่ะได้แน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วมาสุดท้ายนะครับผมเป็นคิซารุ นี่คิซารุ พี เอ นะครับผมอันนี้ใบใช้งานเลยแหละใบเก่งเลยเว็บนอกอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับผมส่วนในกลุ่มรับกันอยู่ที่ สามพัน นะอาจจะเพราะว่าเป็นตัวใช้งานด้วยสวยด้วยนะครับผมได้มาสามก๊อปปี้เพราะฉะนั้นแล้วผมจะถือโอกาสให้ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับผมใบนี้นะก็บอกเลยว่าเข้าไปข้างล่างนะครับไปดูที่ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์เพจอยู่ให้เข้าไปแล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมพอเราแชร์ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เป็นแบบสาธารณะให้ใช้เฟซของเราเองนะไม่เอาเฟซแบบตัวการ์ตูนอวตารอะไรนะเดี๋ยวสร้างกันมาเป็นสิบคนคนหนึ่งสร้างมาสิบอันแล้วมาช่วยแชร์เอาเป็นแบบเฟซของเรานะครับเฟซจริงนะไม่เอาเฟซโดเรมอนนะครับผมแชร์แบบสาธารณะนะครับและเดี๋ยวผมจะไปสุ่มแล้วก็จะส่งให้ใบนี้ถึงมือท่านอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอยากจะให้ผมมาทำอะไรเกี่ยวกับวันพีชอีกนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยแล้วผมบอกคอนเทนต์ไว้ก่อนนะครับวันธันวานี้จะมีการแข่งขันใหญ่เดี๋ยวผมจะไปลงแข่งแล้วเรามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนเก็บบรรยากาศการแข่งขันแล้วก็ไปเล่นจริงๆด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมไลค์ให้ถึง สองพัน นะครับเมื่อถึง สองพัน แล้วให้เข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
HalouiS 'Home หรือว่าพี่หลุยของเรานั่นเองนะครับผมหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของบริษัทคิดแอนคิดนะครับจำกัดที่จำหน่ายสินค้าถูกลิขสิทธิ์เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะครับสำหรับมกของค่ายบันไดและค่ายอื่นๆอีกมากมายนะครับผมและขอขอบคุณ Modern Card ด้วยนะครับผมที่ทำให้เกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ